วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ <laughs> ข่าวเด่นวันนี้ Online
พี่อ้อมครับวันนี้แถลงข่าวความพิเศษของงานนี้ครับยังไงบ้างครั้งนี้ครั้งที่5แล้ว
ความพิเศษที่เซอร์ไพรส์ตกใจมากคือตกใจมาหลายงานแล้ว คือน้องแม็กซ์ค่ะ บริจาคเงินณบัตร now เนี่ยแบบดีใจมาก และความพิเศษของงานคือทางห้างโรบินสันลาดกระบัง นะคะ ช่วยสนับสนุนเราเต็มที่เราจะได้ไม่ต้องมี ประวัติด่างพร้อยแล้วนะคะ เพราะที่ผ่านมามัน mistake มันผิดพลาด แล้วก็ได้น้องแม็กซ์มาช่วย แล้วก็แจ็คกี้ช่วยประสานงาน แล้วก็น้องหลังนะนะ ช่วยเต็มที่คงจะขาวๆกัน นะคะ น้องแม็กซ์พูด
อย่างพี่แม็กเองนะครับ
ครับ ผม
งานนี้ความพิเศษยังไงบ้างปีนี้ครั้งที่5 แล้วพี่แม็ก
เอาสิเอาสิ
พี่แม็กผมวงไฮล็อกนะครับ
ตัวเองเป็นเจ้าของเอง
แล้วก็เป็นคนก่อตั้งวงไฮล็อก ก็รู้จักกับพี่อ้อมกับพี่ตู่มานานแล้ว ก็เป็นคนที่ผมเคารพมากคนสองคนเนี่ยครับแล้วผมก็มาช่วยเขาทุกครั้งเลย แต่ครั้งนี้ผมพาครอบครัวมาด้วย ลูกสาวสองคนแล้วก็เพื่อนหลังเพื่อนน้าน้าหลังน้านี่ก็เป็นเพื่อนเก่ามาตั้งนานแล้ว
ตกลงเป็นเพื่อนหรือจะเป็นน้า
โทษที่รัก กับอัลบั้มโทษที่รักแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ออมวงเฟรมก็เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็ก ก็มาช่วยกันเพราะว่าครั้งเนี้ย น่าจะเป็นครั้งที่ 5ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าทุกคนก็แบบมีความสามัคคีกันดีครับ
อือฮึ
ที่จะมาร่วมกันแบบตั้งใจมาแต่วันเลยเนี่ยแถลงข่าวกันมาแต่วันเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจมากที่จะมาทำอะไรเงี้ยงานเนี้ยครับ
อย่างน้องๆเองเจนใหม่ล่ะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างเราร่วมงานครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรก
ค่ะ
อ๋อ
พูดดีสิ
อีกคนหนึ่งคนเมื่อสักครู่นี้โตแล้ว
จะไปโลกอยู่แล้วเนี่ย
เอาไม่ใช่ครั้งแรกค่ะน่าจะเป็นครั้งที่
หลายครั้ง
ที่สาม
หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วลูก
หลายครั้งมาหลายครั้งแล้วค่ะ
แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างเรามาช่วย
ความรู้สึกก็คือ ดีใจค่ะที่เหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ
โอ้พูดดี
ของศิลปินที่กำลังเดือดร้อนอะไรเงี้ย
โอเคพี่สุดรอเหรอครับฝั่งหลัง
ก็ดีใจครับที่ได้มาช่วยงานก็เหมือนก็ตอนเด็กๆเราเคยดูศิลปินหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ดอนสระเบียบเงี้ย เขาเคยให้ความสุขของเราวันนี้เขา ป่วยเขาลำบากก็ดีใจที่ได้มาช่วยเขาครับงานนี้ก็มากันเยอะๆนะสำหรับวันที่26นี้นะครับ
พี่อ้อมครับวันที่26นี้มีน้ำจิ้มใครบ้างมารวมตัวกันมีใครบ้างน้ำจิ้มหน่อย
เชิญเชิญ นี่ เยอะเลยเนาะ
เยอะเลยเหรอพี่
ครับเยอะครับ
แบบ โอเคพี่ชูวงชัย พี่โอชัยรัตน์เทศเทียม
ครับ
น้องแม็กซ์ไฮร็อกแล้วหนังนะนะวงออมเฟมแล้วก็
ต๋อง เทวันด้วย
พี่ต๋องเทวันทรัพย์แสนยากร แล้วก็ชมอนช่วยคิดหน่อย
รู้ไหมรู้ไหม
จากเองงงเอง
รู้ไหมรู้ไหม
พี่มอ
พี่มอ
มอกระจาย
พี่มอ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนผมเองอะ
อ๋อเหรอคะน้องแม็กซ์อ๋อ
เพื่อน
แล้วมีความโชว์พิเศษอะไรบ้างพี่อ้อมโชว์พิเศษในงาน
ไคลแม็กซ์ของงานเลยคือคนนี้ค่ะ
น้องวินนี่ครับ
คนนี้เลย
น้องเวนี่
น้องบอกหน่อยโชว์อะไรบ้าง
วินนี่
พูดลูกพูด
ก็
ฝึกมานานแล้ว
ค่าแบบของ
ฝึกมากี่ปีบอกเลยลูก
2 ปี
12 ปีค่ะในการฝึกการเล่นเบส
ที่มีท่ายาก
ที่มีการหลายๆท่า
12 ท่ายากครับ12ฝึกนาน
ขยับมา
ค่ะ
มากใช้เงินทุนเยอะมากครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเราดังมากเลยเหรอในต่างประเทศเลยชื่อเสียงดังมาก
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เรามีโชว์อะไรมั่งในวันนั้นวันที่6
ในวันนั้นเนี่ยคาด ว่าน่าจะเป็นการโชว์เบสหลายๆท่าหลายๆด้านหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อาจจะมีร้องเพลงด้วย
ร้องแล้วก็ท่ายากด้วยร้องด้วย
กับการเล่นด้วย
ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้โชว์ท่าร้องและท่ายาก
อย่าอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ครับ
อ๋อฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วต้องร้องด้วยแล้วก็เล่นท่ายากด้วย
คือใช่ค่ะจริงๆต้องร้องด้วย
ซึ่ง
พี่แม็กมีความภูมิใจอะไรกับน้องคนนี้บ้างที่แบบสุดยอดมาก
ก็ <laughs> ผม
พูดได้เลยพูดเลยออกไปเลย
คือ เดี๋ยวกันถึงวงไฮล็อกก่อนนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนก่อตั้งวงไฮล็อกตั้งแต่แรกเลย แล้วก็จะมีเพลงฮิตมากมายเช่นกระจกร้าวกว่าจะรู้สึกเกินห้ามใจอยากกลับมานานแสนนานเมืองผีเสื้อเพลงฮิตทั้งนั้นเลยครับแล้วผมก็ได้เงินจากการออกเทปเนี่ยผมอยู่ค่าย IS Promotion นะครับเยอะมากครับวันหนึ่งผมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเบื่อที่จะออกทัวร์คอนเสิร์ตผมก็เลยมาคิดว่าเราจะน่าจะสร้างอะไรใหม่ๆ นั่นนะคือแนวคิด แล้วก็เลยแล้วเรื่องของเรื่องคือไอ้เต้ยเพื่อนผมมือกลองเสียชีวิตเป็นมะเร็งผมทำให้ผมคิดได้ที่จะบริจาคกับพี่ตู่พี่อ้อมเกิดจากเรื่องไอ้เต้ยเพื่อนผมด้วยเพราะสมาชิกที่วงอ่ะ
อ๋อ เริ่มต้นตรงนี้เลย
คือมันเป็นเพื่อนรักผมไง มันอยู่ในใจผมอะมันอยู่ในใจผมมันเป็นเพื่อนรักผมแล้วมันก็เป็นมะเร็งตายใช่ไหมทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องช่วยเหลือสังคมเพราะเพื่อนศิลปินเราที่ป่วยเจ็บเยอะมากเต้ยก่อนที่มันจะตายมันเขียนจดหมายให้ผมในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่า ขอบใจแม็กมากนะผมเป็นคนช่วยมันครั้งแรกเลยนะที่มันเป็นมะเร็งคนแรกที่ช่วยมันอ่ะ แต่ผมก็ช่วยบริจาคไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตไปเนี่ยคือเรื่องในใจของผมอ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ทำให้ผมมาคิดเรื่องวินนี่ว่าถ้าเราเล่นดนตรีธรรมดาเนี่ยมันคงไม่มีประโยชน์อะไร
โลกไม่จำ
เพราะตอนที่คิดเรื่องเสียงสูงเนี่ยผมเป็นคนคิดตั้งแต่แรกว่าเมื่อก่อนวงผมไม่ได้เสียงสูงนะ แล้วผมว่าคัดเลือกจนเจอพี่เป้ แล้วก็ได้พี่เป้มาร้องให้เสียงสูงนั่นคือกิมมิคของวงไฮล็อกไงแล้วก็เก็บอันนั้นมาคิดว่าถ้ามุดเรายืนเล่นเบสธรรมดาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรผมก็เลยสร้างเขาอย่างที่เห็นเนี่ยคือหลายๆท่าซึ่งมันแตกต่างจากการเล่นธรรมดาเหมือนนวัตกรรมใหม่เลยอ่ะแล้ว เด็กรุ่นหลังจะต้องเรียนแบบวินนี่กันหมดเลยว่าต้องเล่นเบสอย่างนี้มันถึงจะใช่
มันจะได้เหรอแบบวินนี่ไม่ได้หรอก
มันถึงจะ ก็มันยังดูตื่นตาไง
อืม
ดีกว่ายืน
เขาได้ฝึกไงใช่ไหม
อ่า
ดูแบบเหมือนมีอะไรเขาเห็นว่าของใหม่เป็นอย่างนี้นะ เพราะนี่มันเกิดขึ้นใหม่ในพ.ศ. 2566เนี่ยครับน้องวินนี่เนี่ยครับ
อ้อมจ๋าถามย้อนมาหน่อย ว่าจุดเริ่มต้นในการ ทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาครั้งแรกเลยเริ่มต้นเลย
ครั้งแรกเริ่มต้นเลยคือพี่อ้อม คือทำคนเดียวมาตลอดคือบริจาคให้อะเงินของคุณแม่ตอนนั้นยังไม่เสียช่วยอาสุรพลช่วยหมึกชัยยันช่วยดีเจ
พี่หมึกผมก็บริจาคนะ
นอนน้อย นี่เขาแอบบริจาคบ่อยๆก็เลยคิดว่าเฮ้ยมารวมกันเป็นศิลปินไม่ทิ้งกันดีกว่า
อ๋อก็เลยจุดกำเนิดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
พี่หมึกเนี่ยผมก็บริจาค
อ๋อจริงเหรอพี่ก็บริจาค
ก็ผมไปบริจาคพี่ที่ร้านนั้นยังไง
เออใช่ใช่ใช่ คือแบบตอนนั้นยังไม่น้องวินนี่ยังไม่มีไม่เก่ง
ยังไม่เก่ง
ตอนนี้เก่งมากถ้าเปิดน้องวินนี่พูดเลยนะคะเพราะอ้อมเป็นเด็กนอกเหมือนกันอยู่เมืองนอกอะดังทะลุฟ้า แต่คอยขนลุกวันที่26 มาพบกันนะคะพบกันแน่ๆ
ครับเปิดตัวครับ
เซอร์ไพรส์ใช่
ไรเลย
ครับ
เปิดตัวน้องวีนี่ Max High Rock
ครับ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
น้องสุดสวยพูดหน่อยเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยค่ะเจนรุ่นใหม่เรามา
อ่า น้องมีมเคย อ่า
เชิญชวนหน่อย ให้มาดูคอนเสิร์ตวันที่ผมเยอะๆเลยค่ะ
ก็วันที่ 26 นี้นะคะ ศิลปินทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเอาเงินบริจาค ให้ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ ส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายเลยพี่อ้อมเชิญชวนหน่อยอ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
สุดหล่อก็ได้สุดหล่อก็ได้มา
นะนั่น
เป็นตัวแทน
ได้ครับก็อย่าลืมนะครับ 26 สิงหาคมนี้กับคอนเสิร์ตดีๆ มีทั้งความสนุก มีทั้งความ
เซอร์ไพรส์
ความสุขด้วย แล้วก็ร่วมกันทำบุญนะครับ 26 นี้มาเจอกันที่ โรบินสัน
ลาดกระบัง
ลาดกระบังนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
บ๊ายบาย